มาดูอีกหนึ่งข่าวดีนะครับสำหรับชาวจังหวัดจันทบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับเกี่ยวกับการวางแผนการเงินในงาน Thailand Smart Money ที่จัดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรีระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า มิถุนายนนี้ครับ วันนี้นะครับมีงานน่าสนใจนะครับมาฝากชาวจันทบุรีนะครับแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงสำหรับผู้ที่สนใจด้านการลงทุนนะครับการวางแผนการเงินกับงาน Thailand Smart Money ซึ่งก็จะมีการจัดงานทุกปีนะครับในหลายๆจังหวัดปีนี้ก็มาเปิดประเดิมจังหวัดแรกนะครับที่จังหวัดจันทบุรีซึ่งจัดเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับหลังจากประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยก็จัดขึ้นในวันศุกร์ที่เจ็ดนะครับถึงวันที่เก้านะครับก็คือวันอาทิตย์นะครับเดือนมิถุนายนที่เซ็นทรัลจันทบุรีครับก็ขอเชิญชวนนะครับไปเข้าชมนะฮะก็มีการออกแบบนะฮะสำหรับความมั่นคงมั่งคั่งกันนะครับในงานกับสถาบันการเงินการลงทุนชั้นนำจากภาครัฐและเอกชนที่มีการขนโปรโมชั่นอย่างมากมายทั้งเงินฝากสลากสินเชื่อนะครับประกันนะมาให้กับคุณผู้ชมได้ไปเลือกกันเช่นเงินฝากประจำนะครับจากธนาคารกรุงไทยก็รับดอกเบี้ยพิเศษถึง หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสินเชื่อบ้านนะครับดอกเบี้ยต่ำโดนใจเพียง หนึ่งจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจากธนาคารกรุงไทยนะครับสินเชื่อจาก เอส เอ็ม อี D-Bank นะครับดอกเบี้ยถูกนะครับเพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีผ่อนนานสูงสุดถึง สิบห้า ปีนะครับอีกทั้งก็ยังมีแผนแบบประกันนะครับที่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าจากบริษัทชั้นนำเช่นบริษัทไทยประกันชีวิตนะครับเมืองไทยประกันชีวิตซัมซุงประกันชีวิต เอฟ ดับเบิลยู ดี กรุงไทยแอคซ่ามาร่วมออกบูธอีกด้วยแล้วก็ยังมีการโปรโมททางการเงินอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบุคคลบัตรเครดิตนะครับบัตรเดบิตสลากออมทรัพย์หรือว่ากองทุนภายในงานก็มีเกมนะครับมีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกสนานกันพร้อมกับมีของแจกของที่ระลึกนะฮะมากมายเลยนะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับกับงาน Thailand Smart Money จันทบุรีครั้งที่สองที่มีการจัดขึ้น เจ็ดถึงเก้า มิถุนายนนี้ที่เซ็นทรัลจันทบุรีครับ